ขาวใหม่และแวววาวนะครับ ขาวใหม่และแวววาว แวววาว แล้วก็ขาวใหม่นะครับ ถึงจะไม่ UNC นะครับ แต่ก็ขาวใหม่มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ 10 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเหรียญผ่านใช้ไม่ตรงยอยักษ์ดำๆที่ร้านก็จะขายออกที่ 10 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ แวววาวแวววาวแบบนี้เลยนะครับ เก็บรักษากันมาแบบอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ นักสะสมนะครับ เก็บรักษามาอย่างดีนะครับ ไม่ถูกการใช้งานนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ของ UNC นะเพื่อนๆเนาะไม่ใช่ UNC นะครับ ไม่ใช่ UNC แต่ก็ขาวใหม่แวววาวแบบนี้เลยนะครับ ขาวแวววาวแบบนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขาวแล้วก็แวววาวแบบนี้เลยนะครับ อยากได้นะครับ อยากได้ทำยังไงใช่ไหมครับ ขาวแวววาวแบบนี้นะครับ ขาวแวววาวแบบนี้เลยนะครับ อยากได้หนึ่งก็กดแชร์ครับ กดแชร์แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับ กดแชร์ กดเพิ่มเพื่อน แล้วก็ ทักมาใต้คอมเมนต์นะครับ ติดต่อถามราคากันมาเลยนะครับ ไม่ใช่ 10 บาทนะครับ อย่างแน่นอนครับ